อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีจ้า พี่น้องจ้า นี่คือบรรยากาศตอนเช้าที่ประเทศจีนนะคะ ฝนก็ตกมาแต่เช้าเลย เย็นสบายมากเลยนะ ตอนนี้ที่นี่หัวเช้าตี 7แล้วนะคะ คุณแม่ก็ต้องแคบออกไปส่งลูกๆขึ้นรถบัสไปโรงเรียนนะ ก็ต้องยืนรอจนกว่ารถจะออกถึงจะได้ลบเรินนะ ลบมาถึงบ้านก็ไม่ได้พักเลยจ้า ต้องแคบเก็บกวาดบ้าน โถูบ้านอะไรให้เสร็จเรียบร้อยก่อนเลยนะ ก่อนที่ลูกคนเล็กจะตื่น แหลงไม่ทันขาดคำนะคะ ลูกก็ตื่นแล้วนะ คุณแม่ก็ต้องแคบไปเอาลูกก่อนนะคะ โอมลูกนะคะ ให้ลูกนอนหลับ เนี่ยพอลูกหลับก็แคบเอาลูกไปวางบนเตียงนอนก่อนเลยนะคะ ให้ลูกนอนหลับดีๆก่อนนะ หลังจากนั้นคุณแม่ก็แคบห่มผ้าเลยนะคะ ให้มันอุ่นๆ ให้ลูกจะได้นอนหลับดีๆนะ ไม่ถึง5 นาทีนะพี่น้องจ้าก็ตื่นมาเล่นซะแล้วนะจ๊ะ
ก็ตื่นมาเลยนะคะ ยิ้มอีกด้วย มาม่าจะไปทำข้าวแล้วครับ เดี๋ยวพี่ชายกับพี่สาวจะกลับมากินข้าวเที่ยงนะคะ เนี่ยมาม่าเตรียมจะไปทำข้าว คนนี้ก็ตื่นมาพอดีเลยครับ ดูสิ ตอนนี้ใกล้เที่ยงแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ชายกับพี่สาวจะกลับมากินข้าวที่บ้านแล้วครับ คนนี้ก็ตื่นมาเล่นพอดีเลยลูก เดี๋ยวให้คนเล็กกินนมเสร็จก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาม่าจะไปทำข้าวให้พี่ชายกับพี่สาวนะครับ เก่งมากเลยลูก จับนมเองเลย จับขวดนมเองเลยใช่ไหมลูก ไม่ร้องไห้เลย เก่งมากๆเลยครับ ไม่งอแงเลย
สุดท้ายนะคะพี่น้องจ๋าคุณแม่ก็ต้องเอาลูกนั่งรถเข็นแล้วก็มาเฝ้าคุณแม่ที่ในห้องครัวนะคะ ไม่งั้นก็คือเราจะไม่ได้ทำข้าวนะ
คนเก่งมาให้กำลังใจหมาม่าทำข้าวนะคะ
เมนูวันนี้นะคะ คุณแม่จะทำต้าผานจีนนะคะหรือว่าไก่ผัดกับมันฝรั่งนะคะ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่คนจีนก็ชอบกินกันมากๆเลย เมนูนี้ทำง่ายมากเลยนะคะ ทุกคนก็สามารถที่จะทำได้นะ ไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำตามในคลิปได้เลย ก่อนอื่นนะคะ เรานำไก่ลงไปผัดใส่กระเทียมใส่ขิงให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นก็เติมน้ำไปสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ตามด้วยมันฝรั่งที่เราได้หั่นเอาไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่เครื่องปรุงรสต่างๆตามไปได้เลยจ้า ซีอิ๊วซอสฝาเขียวซอสซีอิ๊วดำนะคะ เกลือน้ำตาลสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสต่างๆที่เราอยากใส่นะคะ ใส่ไปได้เลยจ้า ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะ พักปิดฝาไว้แป๊บนึงค่ะเพื่อที่จะให้ไก่มันสุกแป๊บนึงนะหลังจากนั้นก็ใส่หอมใหญ่นะคะแล้วก็พริกเขียวลงไปจ้า
ทำกับข้าวเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาทำของหวานให้เด็กๆสักนิดนึงจ้าลวกสาคูเสร็จแล้วนะคะ เราก็หั่นมันหวานนะคะ แล้วก็ข้าวโพดใส่ตามลงไปเลยจ้าใส่ในน้ำร้อนที่เราต้มเอาไว้แล้วนะคะ หลังจากนั้นนะต้มให้สุกสักนิดนึงแล้วก็ตามด้วยน้ำกะทิอร่อยดีนะจ๊ะพี่น้องจ้ายี่ห้อนี้อร่อยจริงๆเลยค่ะ กับข้าวในวันนี้ของเราก็เสร็จแล้วนะคะพร้อมที่จะให้เด็กๆได้